รีบไปเร็วจะตกเครื่องแล้วเร็ว เร็ว ไปวิ่งไปขึ้นรถ
ว่าทำไมมันสุดท้ายไม่เอามาช่วยเข็นทำไมมันจะถ่าย
วิ่งไป ไป
ตอนนี้เรา
เดี๋ยวค่อยเสือค่อยพูด ตอนนี้ไปเช็คอินก่อน
จะตกเครื่องแล้วแต่เขาบอกว่า30 นาทีต้องสงสัยว่าอ่านผิดหรือเปล่านะแต่ต้องไปดูก่อน
ว่า เมื่อ คุณพี่เขาถามหา booking การจองว่ามีมาไหม
เดี๋ยวสิใจเย็นๆ
งานจะเข้าไหมเนี่ยจองมาจริงปะเนี่ย งานเข้า
อะไรเนี่ย Expedia
Expedia จองไปแล้วตัดเงินไปแล้วปรากฏว่าไม่มีตั๋วนะครับ Expedia ยกเลิกไปแล้ว7 วันทำการถึงจะคืนเงินนำนะครับ
ไม่ใช้แล้ว
สรุปจองตั๋วใหม่เรียบร้อยการบินไทยไม่เอาแล้วฮ่องกงแอร์ไลน์พอดี flight มันไม่ได้นะครับก็เลยต้องจองตั๋วใหม่เป็นการบินไทย2ใบแล้วเดี๋ยวค่อยจากฮ่องกงบินไปญี่ปุ่นก็เป็นน้องกำลังจองสายการบินอะไรนะ
ออนิปปอน
ออนิปปอนแอร์เวย์นะครับ
ทำไมไปไหนต้องมีปัญหาทุกอย่างทำไมไปไหนต้องมีปัญหาทุกอย่างทุกอย่างทุกอย่าง ทำไมไปไหนต้องมีปัญหาทุกอย่าง ทำไมไปไหนต้องมีปัญหาทุกอย่าง
ปัญหาคือว่ามาถึงแล้วเราจองฮ่องกงแอร์ไลน์ไปแล้วปรากฏว่าจอง
ฮ่องกงแอร์ไลน์
Expedia นะครับจ่ายเงินเรียบร้อยเงินตัดไปแล้วปรากฏว่าพอมาถึงปุ๊บเขาบอกไม่มีตั๋วเครื่องบินของเรา
เพราะว่าเขาโทรมา confirm ตั๋วเราก่อนบินว่าจะ confirm ไหมเขาถึงจะออกตั๋วให้ซึ่งแปลกมากไม่เคยเจอเลยเนาะ
อันนี้มันแปลกมากเดี๋ยวอธิบาย เดี๋ยวอธิบายเต็มๆตอนนี้ก็เช็คอินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วตอนนี้
เราไม่เคยจองก็เลยไม่รู้ ง่วง
กี่โมงแล้วตอนนี้กี่โมงแล้ว
ตอนนี้กี่โมงแล้วตอนนี้มึนตอนนี้ตี 5แล้วจ้าจริงๆตอนนี้จะต้องถึงฮ่องกงแล้ว
คือตอนนี้ก็ควรจริงๆควรถึงฮ่องกงแล้วนะครับแต่ว่ายังคงอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิที่
จริงๆตอนนี้สิ่งที่ควรจะเป็นอ่ะคือเราอ่ะจะได้นอนบนเครื่องนอนราบกับพื้นไม่ใช่กับพื้นกับที่นอนบนเครื่อง business class ก็นอนแล้วก็ตื่นมา fresh ออกไปเที่ยวตอนนี้เหรอเดินจ้าจะนอกแล้วจ้าไม่ไหวแล้วจ้า
น็อกจะน็อก ความจริงแล้วอ่ะจองเครื่องบินก็คือตอน 3:30 ถึงที่นู่นเนี่ยประมาณ 6:30 7 โมงเช้าของเวลาที่นู่นคือเร็วกว่าเมืองไทยชั่วโมงหนึ่งก็คือประมาณ 6 โมงเช้าซึ่งตอนนี้เวลาเมืองไทยเนี่ย
ใช่
5:20 ก็เท่ากับว่าจริงๆแล้วอีกไม่เกิน40 นาทีเนี่ยเราควรจะถึงที่ฮ่องกงแล้วแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ออกจากเมืองไทยเลย
ใช่แล้วเราก็จะได้พักผ่อนแล้วก็จะได้ตื่นเช้า ก็คือตอนแรกน้องว่าจอง Expedia ซึ่งเป็นครั้งแรกกับการจอง Expedia ไม่เคยจอง Expedia เลย เพราะว่าเห็นมันถูก เพราะว่าเราอ่ะบินครั้งนี้เราไม่ได้ไปแค่ประเทศเดียว เราไป3ประเทศ ไปกรุงเทพ ไปโอซาก้า ไปฮ่องกง ก็คือกรุงเทพไปญี่ปุ่น ญี่ปุ่นฮ่องกง แล้วก็เซินเจิ้น คือเราไปทั้งมีหน้าที่หลายอย่างมากในการไปครั้งนี้ทำงานด้วยแล้วก็เที่ยวด้วย
Okay. สรุปนี่คือเปิดคลิปเลย
เอานี่เปิดคลิปเหรอ เย่เปิดค่ะ
เอาใหม่ ง่วงไหม
ง่วงสิถามได้ คนง่วงเขาจะตอบได้เหรอ คนง่วงคือต้องหลับไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็คือตอนนี้นะครับนะเราเพิ่งจะเช็คอินเสร็จนะครับก็กำลังเดินไปไหนเดินไปแลกเงินมา
มีเงินเปล่า
ไม่มีเลยเปิดคลิปก่อนนะครับก่อนที่จะไปแลกเงินก่อนที่จะไปทำอะไรหลายๆอย่างนะครับวันนี้เราช่อง Crazyus นะครับจะมาพาทุกคนไปบ้าอีกแล้วนะครับไปบ้าอะไรนะครับเราจะพาทุกคนไปบ้าโดยการที่แทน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 
เราจะไป3ประเทศ เราจะไป3ประเทศ3ประเทศ
ไป3 ประเทศ
4 รวมเมืองไทยด้วย
ถ้ารวมเมืองไทยก็คือ4ประเทศรวมทำไมวะ
เดี๋ยวไม่เท่พอเดี๋ยวไว้ก่อน
ไป 3ประเทศโดยไม่กลับประเทศไทย
กลับสี่กลับนานหน่อยอะไรอย่างงี้
หมายถึงว่าไปจบ3ประเทศไงแล้วก็กลับเมืองไทย
เราเริ่มต้นที่กรุงเทพก่อน
แล้วไปไหนต่อ
แล้วเสร็จแล้วเราก็ไปญี่ปุ่น
แล้วญี่ปุ่นเสร็จ
ก็คือโอซาก้า พอไปญี่ปุ่นเสร็จแล้วเราก็ไปฮ่องกง ฮ่องกงเสร็จแล้วเราก็ไปจีน จีนก็คือไปเซินเจิ้น คือเอาง่ายๆว่าเราเป็นคนประหยัด เราไปทีแล้วก็รวบรัดทุกภารกิจมาให้อยู่ในช่วงเวลาเดียวกัน แล้วก็เราจะได้เสียตั๋วแค่ครั้งเดียวค่ะทุกคน พ่อเป็นคนคิดนะเนี่ย ไม่ได้ช้อปปิ้งเลยอ่ะ เราถึงตรงเครื่องแล้วเหรอพี่หนึ่ง
โอ้ยเอาเวลาไปนอนไหมยังจะช้อปปิ้งอะไรอีก
กลับไปดิวตี้ฟรีก่อน กลับไปดิวตี้ฟรีก่อน แล้วนี่เดินมาโดยที่เหลือเวลาอีกตั้ง1 ชั่วโมง
นี่หนู น้องวาวดิวตี้ฟรีอยู่นู่น หนูจะเดินกลับไปเหรอ ตามนั้น นานแสนนานแต่นางก็ยังจะกลับไป ทำไม นี่ที่ไหนครับสนามบินอะไรครับน้องวาวโอซาก้าป่ะ
ใช่ เราถึงโอซาก้าแล้ว
เฮ้ย จะบ้าเลยที่นี่คือ ฮ่องกง This is Hong Kong
Hello Fresh from ฮ่องกง
ฮัลโหล
ฮัลโหล
เขาบอกว่ากระเป๋าเราอ่ะอยู่ belt ที่12เลยซึ่ง belt ที่12อ่ะมันอยู่โน่น สุดทางโอ้โคตรไกล
ไกล
แล้วนี่เราเดินมาครึ่งทางแล้วนะ
ฟ้า
เดินมาจากนู่น แล้วก็ต้องไปนู่นเพราะเขาบอกว่าอันนี้ห้ามเอาเข้าปะมีงาช้างมีม้าน้ำ
โอ้ยแล้วเขาเอาเข้ามาได้ไง
เต่า จระเข้
แล้วในนี้เขาเอาเข้าไว้ในตู้ได้ไง
กระเป๋าจระเข้ นั่นดิ เขาก็ห้ามเอาคนนี้เข้ามาด้วย ว้าว ไม่ใช่เขาออกไปแล้วนะ
ที่600อยู่นี่นะ
นี่ไงเจอแล้ว
เย้ยกกระเป๋าเท่ๆหน่อยดิ
โอ้ทั้งอะไร โหแต่กระเป๋าเราหนักมากอ่ะ28 โลอ่ะจัดอยู่ในกระเป๋าเฮฟวี่ไม่อยากยกเลยอ่ะ อ๋อ30 โลนะครับอันนี้
请小心开关。
ไปเดินไปหน้าที่เธอเข็นไป ได้เวลาไปจากฮ่องกงไปโอซาก้าแล้วนะครับ บ๊ายบายหน่อยหลับจะไปนอนละ
เจ็บรองเท้ากัดนะ
รองเท้ากาดโอ้ตายแล้ว
อุตส่าห์เลือกแบบไม่เอาสวยนะเอาสบายที่สุดแล้วอันเนี้ย
เพราะเราต้องเดินเยอะ
เคยใส่วิ่งใส่อะไรแล้วก็สบายที่สุดแต่มาวันนี้ทำไมกัด
อ๋อ หนูอ้วนขึ้นไงเท้าใหญ่ขึ้นมาเลยครับตอนแรกมันไม่ครับเพราะว่าหนูผอม
ไม่มันหลวมขึ้นดีเพราะว่ามันขูดขูดขูดดี เพราะว่ามันขูดขูดขูดดี
ยังไงคุณผู้ชมเอาเสื้อยีนพี่มาใส่ทำไม
หนาวนี่งงตัวเองมากว่าไม่เอาเสื้อกันหนาวมาสักตัว
ตอนนี้ที่กี่องศา
14 องศา
14 องศาโอ้
ฝนตกด้วยอ่ะ
my god กระเป๋าหนักมากของน้องวาประมาณ 80% นะครับของผมมีแค่ 20% เท่านั้น
จริงเหรอจริงเหรอ
ที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศที่ต้องเดินทางด้วยรถบัสหรือว่ารถไฟเท่านั้นนะครับเพราะว่าใครมาครั้งแรกอาจจะไม่ใช่โอซาก้าก็ได้เป็นโตเกียวก็ได้แล้วแบบทะลึ่งไปนั่งแท็กซี่โดยไม่รู้คิดว่าเริ่มต้น35 บาทเป็นบ้านเราผมบอกได้เลยว่าคุณมีล้มละลายแน่นอนเพราะจากสนามบินไปตัวเมืองเนี่ย 9,000 บาทนะ 9,000 บาทนะ ทำท่า
สวยสะอาด
คือก็จะเป็นโรงแรมที่แบบว่า
เล็กกระทัดรัด
คือจะเป็นแค่นี้เลยนะก็คือแบบว่าโต๊ะแล้วก็เตียง น้องวาวไปลุยกันดีกว่า
ไปกินกันต้องบอกเลยว่าเป็นร้านที่ทุกวันต้องกินอะเวลามาญี่ปุ่น
ใครมาญี่ปุ่นต้องลองอิโซมารุซุยซานนะครับซึ่งอร่อยมาก
ไปฝั่งไหนดีฝั่งนี้ดีกว่า
อย่าพาหลงได้ไหมรอบนี้ขอแบบว่าเป๊ะๆ
อิโซมารุซุยซันคือร้านมันปูย่างชื่อดังของโลก
เมืองไทยต่อให้พยายามแค่ไหนก็ยังไม่มีใครทำเหมือนได้เลย
ใช่ ตอนที่น้องว่าได้กินมันปูครั้งแรกในชีวิตนะน้องเป็นคนกินอะไรยากมากแล้วก็เห็นเขากินกันใช่ป่ะแล้วเสร็จแล้วพี่ที่ไปด้วยกันตอนนั้นน่ะเขาก็แบบบังคับให้กินเขาบอกมันที่สุดเลยถ้าไม่กินก็คือพลาดมากนี่ก็ปฏิเสธเต็มฤทธิ์ว่าไม่กินแน่นอนกินอะไรที่มันแปลกๆเขาไม่กินแต่มันกุ้งอะชอบนะสุดท้ายพี่เขาก็เลยเอาตะเกียบแตะให้กินแค่ครั้งเดียวแล้วบอกว่าถ้าไม่อร่อยจะไม่ตื้ออีกเลยแตะเสร็จปุ๊บจ้าปลาไปสี่กระดองอะปลาไปสี่กระดองอะคืนนั้นอะแล้วก็ไม่อยากกลับบ้านไม่อยากกลับกรุงเทพเพียงแค่ว่าเมืองไทยมันไม่มีมันปูแบบ
อ่ะ
เจอแล้ว
นี่ครับอิโซมารุซุยซานครับที่เรื่องรือ
กินก่อนไหมเสร็จแล้วเราค่อยไปเดินซื้อร่มไปเดินดองกี้
กินก่อน กินก่อนจัดไป
<laughs> ที่นี่นะคะ ก็เป็นการสั่งแบบอัตโนมัติแบบว่าไฮโซมากสั่งด้วย iPad ซึ่งน้องชอบมากชอบในการจิ้ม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 เยอะๆ นี่ซาซิมิ วิธีการกินให้ถูกต้องเขาสอนว่าห้ามเอาวาซาบิไว้ที่ในนี้นะ ต้องเอาวาซาบิใส่บนปลาแล้วก็กิน แล้วก็จิ้มมันถึงจะได้รสชาติ สดมาก
ครับ
ฮัลโหล
ดู
กำลังหนาว
ความเต็มของนาง
อุ้ยหนาว มีลม นี่เราจะไปกินข้าวเช้ากัน ซึ่งตอนนี้เป็นเวลาประมาณ ตอนนี้ประมาณบ่ายกว่า
เข้าเช้าทุกคนรู้เลยว่าตื่นสาย
โอ้ยเมื่อวานไม่ได้นอนเลย
คนรู้เลยว่าตื่นสาย เมื่อวานตื่นเต้นเลยแบบเที่ยวเยอะเดินเยอะ
หมายถึงว่าแบบ ไม่เราแบบก็ตั้งแต่เดินทางคือเดินทางเหนื่อยมาก หลับนี่คือหลับลึกลึกมากตื่นมาทีเที่ยง
ขนาดนั่งหลับบนเครื่องบินคือยังแบบหลับสนิทอ่ะคือแบบว่าเหนื่อยมากนี่มีแผนไปไหนบ้างครับ
วันนี้ตามใจฉัน
ไอแผนที่พูดว่าตามใจฉันนี่คือแบบว่าพูดให้ดูดีมากอะแต่คือจริงๆแล้วไม่ได้แผนอะไรเลย
เราไปโซนที่เป็นของกินเยอะๆไหมถนนอะไรวะถนนอะไรนะหนาว หนาว
แล้วตอนนี้ไปกินอะไร
ที่หนึ่งบอกว่ากินอะไรนะซูชิสายพาน
เอาแบบว่าถูกแต่อร่อยอ่ะมีไหม
ก็ที่เรากินที่โตเกียวอะ
เออจัดไป
วันนี้น้องว่าสวยไหม
ให้ตอบว่าไงดี
สวย
สวยจ้ะ สวยมากร้านไหนกันอยู่ครับตอนนี้
ตอนนี้นะคะเราจะไปร้านที่ชื่อว่าเจนโลกุซูชิ นะคะ
ไป
ซึ่งเป็นซูชิสายพานที่รู้สึกว่าน่าจะเป็นสาขาจากโตเกียวแต่เราจะต้องไปดูก่อนว่าใช่หรือเปล่า กินซูชิเสร็จใช่ปะพี่หนึ่ง
เดี๋ยวเราจะไปกินทาโกยากิกันแล้วเราก็จะไปกินพิซซ่าญี่ปุ่นเสร็จแล้วตอนเย็นเราก็จะตบด้วยขาปูยักษ์แล้วกลางคืนก็ตบด้วยแบบว่ารอบดึกอะ
จัดไป ไป
เดี๋ยวนะน้องวาววันนี้เราไม่มีแผนก็จริงแล้วพรุ่งนี้เรามีแผนอะไร
ก็กินอย่างเดียว
พรีเวดดิ้งโว้ย
พรุ่งนี้ถ่ายไปวันนี้ก็กินเยอะไม่ได้ดี
วันนี้อย่าเพิ่งกินเยอะน้องวาว จ้องพวกเขาเลย
ฮะ
จ้องให้เขากดดันว่าแบบลุกได้ละ ลุกได้ละ
จ้ะ
ลุกได้ละ ลุกได้ละจ้อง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 ให้กดดัน
เขาไม่มองเลยเขามองแต่ของกิน คือเราต้องหยิบกินได้เลยใช่ปะ
นี่คืออะไรครับ
อันนี้ก็คือเป็นน้ำร้อนให้ใส่ชาพี่หนึ่งอันนี้กี่อัน
พี่หนึ่งเอาอันเดียว
เอามาอย่างละสองกันแล้วกัน อร่อยมากสดมากอ่ะ
ใช่ของสดมาก
คนอื่นเขากินแบบเรียบร้อยมากเรากินแบบอะไรเนี่ย
งั้นเราวิ่งไปบ้านนะพี่ไปกินนะ
บายบายพี่หนึ่งกัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 15 16 17 9 20 125 เยน
30 บาทโอ้โหโคตรถูก
ชามละ40 บาทแล้วมันมีอันหนึ่งที่เป็นไข่ปลาแซลมอนอ่ะ40 บาทพี่หนึ่ง
เมืองไทยมัน 280
ซึ่งเมืองไทย 280มันคือของโปรดเราสองคนมากๆไข่เอเลี่ยนเยอะมากนะคะก็ตอนนี้เราก็ควรจะพอเพราะเราจะไปกินทาโกยากิต่อ <laughs> ไปคิดตังค่ะ
ราคาออกแล้ว125 เยนมี19 จาน200 เยนมี1 จานไงอันนี้200 เยนบรรยายดิอร่อยไหม
อร่อยมากเลยอ่ะคือมันอร่อยแล้วก็ถูกมากเลยเพราะว่ามันแค่เท่าไหร่นะ 2,500 กว่าเยนบวก tax อีกประมาณ 2,700 กว่าเยนก็ประมาณ700 กว่าบาทอ่ะ700 บาทคิดดูนะเมื่อกี้กินไป20 จานอ่ะ700 กว่าบาทนี่คืออยู่เมืองไทยนี่คือกินซูชิไข่ปลาแซลมอนไปได้แค่ประมาณ 3 จาน3
3 คำ
จาน 6 คำก็จบแล้วแต่อันเนี้ยกินซูชิไข่ปลาแซลมอนไป6 คำแล้วก็แบบมีอีกเยอะมากที่กินที่สุดของที่สุดคืออร่อยมากๆอร่อยมากๆ พี่หนึ่งมาซื้ออะไรนะ
ฟิลเตอร์กล้อง
ซื้อเลน จะบอกว่าเราได้ plan เสร็จ หลังจากที่เราหายไปนะคะก็คือเราไป plan มาเรียบร้อยแล้ววันนี้วันที่15เนาะเราจะเดินเล่นก่อนเดินให้ทั่วรอบๆโรงแรมเราไปเดินโดทงบุรีไปเดินสถานที่ช้อปปิ้งต่างๆมากมายช้อปปิ้ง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 แล้วก็หลังจากนั้นนะคะหลังจากช้อปปิ้งเสร็จวันนี้ทั้งวันแล้วก็ตะลุยกินกันอยู่แถวๆนี้ไม่เดินทางไกลแต่พรุ่งนี้เราก็ถ่ายพรีเวดดิ้งวันที่16ทั้งวันเลยนะคะแล้วก็วันที่17เราจะไป Universal และวันที่18เราจะไป Expo City นะคะซึ่งก็คือต้องไปทั้งวันเลยโอเคเรา plan เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วเราก็ถึงเวลาเที่ยวแล้วค่ะไป คืออันนี้นะ ตู้นี้นะ ซึ่งยากมากนะ ต้องกดให้มันตรงกับลูกศรแค่นั้นเอง กดให้มันตรงเนี้ยถึง2ครั้ง น้องว่าเสียไปประมาณแบบ 2,000 กว่าบาทถึงได้มา พี่นายอยากเล่นเกมเปล่า ทุกคนฟังนะอีกที เมื่อกี้พี่หนึ่งบอกว่าไม่เอาไม่อยากเล่นเกมไม่ชอบเล่นเกมอยากได้ตุ๊กตามากกว่าทำไมแบบว่าเป็นแบบว่ามีความบ้องแบวมากอะ
โอ้
เอาเราต้อง <laughs> ได้แล้วเอาทำไมไม่ดีใจกันด้วยเลย ได้เพชรแล้ว
ไหนโชว์เทปหน่อย
ได้มาในราคา 3,000 เยนก็คือ 1,000 บาท 1,000 บาท
ไหนต่อครับคุณแววันครับ
ไปเราจะไปย่านโทโด ทำไมเราไม่เคยเรียกชื่ออะไรถูกเลยเนี่ย <laughs> เราจะไปย่านดงโทโบรินะคะ ซึ่งเป็นย่านช้อปปิ้งแห่งใหญ่ของโอซาก้าเอ้ยไม่ใช่ดงโทโบริดิมันคือย่านนี้แหละแต่ว่าชื่อจริงๆที่เป็นถนนช้อปปิ้งของเขาคือชินไซบาชิไปกันเถอะ let's go
แม่นายหายไป ในดงเครื่องสำอาง1 ชั่วโมงเต็ม ทำอะไรมา
คือที่นี่มันดีมากอ่ะ คือจะบอกว่ามันเป็นสวรรค์ของผู้หญิงเลยนะคะ ซึ่งตรงนี้เป็นย่านแบบศูนย์กลางอ่ะ มันจะมีตึกเนี้ยที่เป็นตึก Starbucks นะ ถ้าใครมาเจอตึก Starbucks ตึกเนี้ยขึ้นไปชั้น 3 เป็นสวรรค์ของผู้หญิง เป็นเครื่องสำอางเต็มไปหมดเลย แต่ถ้าเป็นสกินแคร์ก็ต้องใช้โรสโกอย่างเดียวนะคะ ช็อปไม่ได้นะ ห้ามใช้ ห้ามช็อปอย่างอื่นที่เป็นครีมหรือว่า
สกินแคร์เจลล้างหน้า
เจลล้างหน้านะคะต้องเป็นโรสโกเท่านั้น
sunscreen กำลังจะมา
แต่ที่เหลือก็ช็อปได้นะคะตามสบาย แต่ว่า แล้วที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือมีตั้งแต่ Make up Remover ให้แต่งหน้าใหม่ ตั้งแต่แบบเช็ดหน้าแล้วแต่งหน้าใหม่ ทารองพื้น จนไปถึงที่แต่งตาทุกอย่างอ่ะ เป็นเหมือนดงหนึ่งที่แบบว่าให้นั่งแต่งหน้าใหม่ ฟรีได้หมด แล้วก็มีห้องน้ำของผู้หญิงเท่านั้น พี่หนึ่งก็เข้าไม่ได้เมื่อกี้นะคะเราก็สปายตัวไปแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราก็มาตรงกลางแล้ว มันจะมีสองฝั่งให้เดินก็คือฝั่งชินไซบาชิกับอีกฝั่ง
เดินต่อ
ก็คือฝั่งนี้แหละ เราจะเดินให้สุดตรงนี้แล้วเราจะเดินกลับไปที่ชินไซบาชิแล้วก็สุดที่ชินไซบาชิโอเค
โอเค let's go
ไป let's go
Brand of Tokyo ก็คือร้านแบรนด์เนมที่
แบรนด์เนมมือสองปะ
ซึ่งราคาก็จะแล้วแต่สภาพแล้วก็แล้วแต่ใจคนตั้น นางกำลังอยากจะได้กระเป๋าใบนั้น
สวยปะ เราต้องเดินไปแล้วเราก็คิดเราถึงจะมีสติว่าเราจะเอาหรือไม่เอา
ยังไง ใช่
ถ้าชอบเราก็เก็บไว้ในใจเดิน แล้วก็ถ้ายังชอบอยู่ก็กลับมาเอาแล้วร้านก็ปิดเยอะ
ถ้ากลับมาไม่เจอแล้วอ่ะ ในระหว่างที่นางกำลังเลือกชุดชั้นในอยู่นั้นผมซึ่งไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเลือกชุดชั้นในนั้นก็จะต้องออกมาเดินเองมีอะไรบ้างที่ผู้ชายอย่างผมสามารถอยู่ได้ในดงนี้น่าจะเป็นอันนี้ Book of Plus ร้านขายของมือสองชื่อดังที่ผมกับวาวชอบมากชอบมากแอบไปดูก่อนละกันเห็นไหมมีตั้งแต่กระเป๋าแบรนด์เนมเกมโอ้โหเนี่ยคือแบบราคามันดีมากด้วยนะเคยมาซื้อหลายอย่างมากๆที่นี่นี่ก็เป็นพวกเกมครั้งที่แล้วมาซื้อหมดเลยนะ Nintendo แบบรุ่นเก่าๆที่อยากจะเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับอันนี้ก็คือพวกกีตาร์นะโทรศัพท์มือถือมือสองมีทุกอย่างจริงทีวีโอ้โหโรเล็กจริงมะเนี่ย เฮ้ยไม่แพงอ่ะไม่แพงเลยไม่แพงบ้าอะไรอ่ะ เป็นสาขาที่มีกระเป๋ามือสองเยอะมากเป็นไงบ้างจ๊ะได้อะไรมาบ้าง
ได้เต็มเลยอยู่ในกระเป๋าพี่หนึ่งเต็มเลย
ซอยถัดไปอ่ะมี Book Off ไปปะ
ไป
แล้ว Book Off อ่ะยังไม่ทันบิวเลยนะผมก็ไปละ
<laughs>
แล้ว Book Off อ่ะพี่หนึ่งไปดูมาแล้วเว้ยในนั้นน่ะมีแบรนด์เนมเยอะมากแล้วสวยๆเนียนๆดีๆทั้งนั้นเลย
แล้วพี่หนึ่งจะให้เขาซื้อใช่ปะ
ไม่
ไปดูกัน
Book Off Plus
Let's go Book Off นะคะคือ
ชอบดีมากจริง
เราขอตั้งสติก่อนแล้วเราจะค่อยๆดูทีละใบ ต้องบอกว่า Book Off เนี่ยเป็นที่ที่แบบมีทุกอย่างที่เป็นมือสองแต่ประวัติเนี่ยก็ทุกอย่างเช่นกันนะต้องบอกไว้ก่อนเป็นเหมือนทั้งคนที่เอามาฝากขายและมีทั้งคือต้องบอกว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยมีทั้งฆ่าตัวตายเยอะภัยพิบัติมีทั้งหลายอย่างมากจนขนาดที่รู้ไหมที่ญี่ปุ่นน่ะมีบริษัทที่ตั้งว่า
บริษัทรับเก็บกวาดคนฆ่าตัวตาย
บริษัทรับเก็บกวาดคนฆ่าตัวตายหมายความว่าเก็บกวาดที่ว่าไม่ได้เก็บกวาดศพนะเก็บกวาดของในบ้านของพวกเขาคนฆ่าตัวตายบ้าน
ไม่เก็บกวาดศพด้วย
ศพด้วยก็ของด้วยไงของของเขาก็จะถูกนำมาตรวจสอบว่าโอเคเป็นของแท้เป็นอะไรแล้วเขาก็มาขายกันที่ Book Off นะคะซึ่ง
อืม
Book Off เป็นแหล่ง
ถ้าไม่มีคนรับต่อหมายถึงญาติเยิดอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนคนเดียว
ใช่ Book Off เลยมีทุกอย่างจนไปถึงของใช้เครื่องใช้ที่ยังไม่ได้แกะก็มีเขาก็เอามาหมดในบ้านเพราะมันจะถูกกลายเป็นของของรัฐทันทีนะคะ
ใช่
ซึ่งนี่คือประวัติของ Book Off แล้วมันก็มีทั้งที่คนเอามาฝากขายเหมือนกันคือมันรวมหมดทุกอย่าง
เออคือขายดีๆจริงๆกับ
คือเอาง่ายๆว่าเราไม่รู้เลยว่าแต่ละอันนะประวัติเป็นยังไงแต่ก็คือสภาพดีหมดนะก็เคยซื้อไปก็ซื้อตุ๊กตาไปอะไรเงี้ยซื้อเกมไปซื้ออะไรที่มันแบบเล็กๆน้อยๆแต่ยังไม่เคยมาแบบซื้อของใช้เพราะของใช้มันรู้สึกว่าเป็นตัวบุคคลใช้แล้วกลัว
แบรนด์เนมแบรนด์นมไม่เคย แบบเขาห่วงอ่ะกลัวเขาห่วงแต่มันไม่ใช่อย่างที่เราพูดซะ 100% นะบอกก่อนนะ
เออนึกออกปะ ไม่แต่ ไม่มันคือความเชื่อส่วนบุคคลมันคือจิตสภาพจิตใจของแต่ละคนนะคะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วก็แนะนำแหละถ้าใครชอบจริงๆมันก็คุ้มจริงๆ
มันก็จะไม่ต้องเสียตังค์ไปซื้อมือหนึ่งในช็อปที่ราคาสูงมากๆอันนี้เสื้อผ้าหมดเลยค่ะ
ที่หนึ่งหลุย160,000เอง เป็นเสื้อผ้าแบรนด์ป่ะใช่ไหม
ก็มีทั้งแบรนด์และไม่แบรนด์อ่ะ
เขาก็เอามาคัดเอามาแยกกัน
ใช่ อันนี้คอกระเช้าเหรอ
กลัว
เสื้อผ้าน่ากลัวไม่ค่อยชอบ
ถ้าเป็นเสื้อผ้านี่รู้สึกแบบไปดีกว่า
สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปของเราและชอบช่อง Crazyus ของเรา
เราจะพาทุกคนนะครับไปดูไปกับเรานะครับไปกินไปเที่ยวไปทำทุกอย่างกับเราทั่วโลกเลย
ไปบ้ากับเราทั่วโลก
ใช่ไปบ้ากับเราทั่วโลกนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์นะครับและอย่าลืมกด Subscribe และที่สุดของที่สุดคืออย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามเราสองคนด้วยและเป็นกำลังใจให้เราสองคนนะครับ
ใช่ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ ว่าอยากได้อะไรจากเรา
อยากให้เราพาไปไหนไม่มี
แล้วเรามีอะไรให้เขาไหมไม่มีอ่ะอยากได้อะไรนะคะอยากได้อะไรเพิ่มเติมอยากให้เราไปไหน อยากให้เราทำอะไร อยากให้เราไปกินที่ไหน อยากให้เราไปทำอะไรให้ดูนะคะ ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ